สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโปรแกรม Kruso นะครับ ไปที่ Play Store ครับ ให้พิมพ์คำว่า Kruso นะครับ จะเป็นโปรแกรมแต่งวิดีโอและเรื่องราวครับ แล้วก็ให้เข้าที่มาที่โปรแกรมครับ Marvelip โปรแกรม Kruso สามารถทำอะไรได้บ้าง 1. สามารถบันทึกหน้าจอเวลาเราเล่นครับ 2. จะทำเกี่ยวกับสตูดิโอแก้ไขไฟล์วิดีโอ แล้วก็จะทำมี template ครับให้เราเลือกใช้กับงานวิดีโอ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม Kruso ในการบันทึกหน้าจอครับ กดตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้ว มันจะถามว่าคุณต้องการบันทึกอย่างไร 1. ปิดไมค์กับ 2 ให้เปิดไมค์นะครับ แนะนำให้เปิดไมค์นะครับ เสียงจะได้เข้าไปด้วยครับ มาตรงนี้ก็ให้เริ่มทันทีครับ พอเปิดครับเลขจะรันนะครับ 3 2 1 ก็เริ่มบันทึกนะครับ เราก็สามารถไปเปิดไฟล์เอกสารเหมาะสำหรับอาจารย์ครับใช้สำหรับการเรียนการสอน ให้อาจารย์อธิบายในชีตแต่ละหน้านะครับ ว่าเอกสารนี้มีเกี่ยวกับอะไรทำหน้าที่อะไร เมื่ออาจารย์อธิบายเอกสารเสร็จแล้วก็ให้กด stop ครับจะอยู่ซ้ายมุมบนครับตรงปุ่ม stop พอเสร็จแล้วเราจะได้เป็นไฟล์วิดีโอครับ ลองเล่นดูครับ กดตรงนี้นะครับผมเล่น
รันนะครับ 3 2 1 ก็เริ่มบันทึกนะครับ เราก็สามารถไปเปิดไฟล์เอกสาร เหมาะสำหรับอาจารย์ครับใช้สำหรับการเรียนการสอน ให้อาจารย์อธิบายในชีตแต่ละหน้านะครับ ว่า
พอเสร็จนะครับเราก็สามารถมีลูกเล่นนะครับอยู่ข้างล่างครับ มีข้อความให้ใส่มีพื้นหลัง มีรูปแบบ มีสติกเกอร์ เลือกอัตราส่วนครับ ถ้าจะลง YouTube ก็ 16:9 9:16 มีให้เล่นเยอะครับ ตรงไหนที่คลิปที่เราพูดผิดพลาดเราสามารถตัดได้ครับ จะใช้โปรแกรมตัดครับ เอาตรงไหนไอ้ส่วนหัวที่เราพูดแล้วไม่สนใจก็สามารถเลื่อนไปครับ ไปที่เนื้อหาเลยครับ ตรงนี้นะครับ ลองเล่นดูครับ
อาจารย์ครับใช้สำหรับการเรียนการ
ไอ้ส่วนข้างหน้าที่เป็นที่เราเปิดไอคอนเดสก์ท็อปนะจะไม่เจอเลยครับ จะไปที่เนื้อหาจะตัดคลิปจะตัดมาที่เนื้อหานะครับ
อาจารย์ครับใช้สำหรับการเรียนการสอน ให้อาจารย์อธิ
โปรแกรม Kruso ก็เหมาะสำหรับอาจารย์ครับใช้สำหรับ อธิบายเกี่ยวกับชีตเอกสารครับ วันนี้ผมก็จะเพียงนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ